รักนะครับพี่ผาเมืองจุกจุก ขอบคุณครับ
<laughs>
น่ารักน่ารัก
ต้องสื่อต้องสื่อเหมือนพี่มี่เหมือนกันนะ
ลูกสาว
ตัวหนังสือคล้ายๆกันเลยอ่ะ โอ้ย
ลายมือ
วาดรูปด้วย
ลายมือสวย
<laughs>
นั่งเขินนะลูก พี่ผาเมืองฟินแล้วพี่ผาเมืองฟินแล้ว
อ่ะโอเคได้รูปไปยังฮะเดี๋ยวมานั่งคุยกันสักนิดสักหน่อย อ่ะมีใครใครอยาก รู้ อะไรเกี่ยวกับ เวียนนากันบ้างครับผมกับเจ็ดแปดวันที่หายไป อยากมีอะไรเล่าอ่ะพี่โอมีอะไรเล่าให้ใครเล่าก่อน
เป็นประเทศที่สถาปัตยกรรมสวยงามครับผม ชอบ อ๋อ แล้วพูด นั่นแหละฮะครับผมก็เป็นเพลินๆเหมือนแบบว่าเป็นประเทศที่ ที่ค่อนข้างสวยมากแล้วก็เหมือนแบบเราได้ไปทำงานด้วยแล้วก็เหมือนแบบ ก็เหมือนเที่ยวไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ในชีวิตต่างประเทศนะครับผม อาจจะแบบมาถ่าย story ให้ให้อัปเดตกันบ้างนะครับผมแต่อาจจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แต่ก็แบบ อยากให้เห็นเมืองสวยๆจริงๆมันถ่ายรูปมันไม่เก็บไม่หมดหรอกครับความสวยงามแต่แบบว่า อยากให้ทุกคนได้ได้เห็นอะไรครับผม ก็ดีฮะดีที่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์หนึ่ง อะไรกลับมาอย่างปลอดภัย นะฮะ อะไรนะครับ photobook นะฮะ โอ้โห <laughs> จะแพงน่าดูนะ
ใช้เงินแก้ปัญหา ก็นั่นแหละฮะอย่างที่เขาบอกไปว่ามันเป็นเมืองที่สวยงามเนาะสวยงามมากๆแล้วก็มันเป็นอะไรที่เรายังไม่เคยเจอเนาะภาษาเราก็ไม่ค่อยคุ้นเพราะว่าที่นั่นน่ะเขา
ครับ Deutsche
ใช้ภาษาดอยช์นะครับเป็นเขาเรียกเป็นภาษาเยอรมันใช่ไหมฮะมันไม่มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะฮะซึ่ง
Deutsch
อ่าเวลาเราไปเที่ยวความรู้สึกเวลาเราไปเที่ยวอย่างในในแถบเอเชียเนี่ยเวลาป้ายตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเราจะเห็นภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ยป้ายส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นภาษา Deutsch อย่างเงี้ยครับผมก็ต้องแบบนั่งกดนั่ง search อะไรเงี้ยแล้วก็เราเป็นประเทศที่แบบ ทุกครั้งที่มีเวลา free time เนี่ยเราเราไม่อยากไปกับกับไกด์เราอยากไปลองตะลุยเองอะไรเงี้ยโอมเขาก็ อยากอยากลองไปนั่นไปนี่โดยโดยวิธีการ
ใช่
search ผ่านผ่าน map ผ่านอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเหมือน ไปลุยๆดูอะไรเงี้ยงมๆดูอะไรเงี้ยมันก็เป็นการท้าทายดี
เป็นสายชิลฮะสายชิล
นะครับผม
แต่ว่า
แล้วก็มีมีผิดแผนนิดหน่อยเนาะ
หลาย
มีผิดแผนนิดหน่อยก็คือ
หลายอย่าง
อ่า ฝนฝนตกทำให้ทำให้หยุดการถ่ายทำไปครึ่งครึ่งวันแล้วก็ก็เลยวันที่จริงจะจะมีวันต้องหนึ่งวันต้องบินไปฝรั่งเศส เพื่อที่จะไปถ่ายงานใช่ไหมฮะก็เลยกลายเป็นว่าวันที่ free time นั้นนะก็เลยเอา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 วันที่ฝนตกอ่ะเอาคิวนั้นอ่ะมาแทรกแทนคิวที่ต้องไปก็เลยไม่ได้ไปก็เลยมีการปรับเปลี่ยนแผนหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับถามว่า
ครับ
มันก็ไม่ได้ ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนเหมือนเหมือนที่อยู่ที่บ้านเราที่แบบมี full team คอย support อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าก็มันก็เป็นเหมือนการผจญภัยอย่างหนึ่งนะฮะก็มีทั้งสนุกทั้ง
ลำบากบ้าง
อากาศเปลี่ยนแปลงทั้งอาหาร
ป่วยบ้างอะไรบ้าง
เออมีมีเป็นหวัดเป็นไข้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะด้วยคำที่เป็นเมืองที่อากาศเป็นช่วงที่ในบ้านเขาอะเขาถือว่าเขาอากาศดีเพราะมันไม่ได้หนาวมากแต่สำหรับเราอะเราถือว่าเราหนาว <laughs> ใช่ไหมฮะบางวันแบบ อุณหภูมิยี่สิบห้ายี่สิบหกตอนตอนกลางวันอย่างเงี้ยตกเย็นมาลดฮวบเหลือประมาณสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าเราก็จะมีหลายโหมดมาก
<laughs> อย่า
บางวันร้อนก็ถอดข้างนอกเหลือแค่เสื้อยืดตัวเดียวอ่าโอเคอากาศแบบร้อนๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ปรับก็ปรับตัวเนาะกลับมาก็ปรับตัวอยู่กับที่นี่อะไรครับผมก็ ค่อนข้าง หลับหลับบนเครื่องมันหลับอยู่แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเองครับแล้วก็ตื่นแล้วอะไรเงี้ยถึงจะถึงไทยแล้วอะไรเงี้ยครับผม
เออ ใช่ครับ
แต่ขาไปที่ปวดหลังมากเลยนะ
<laughs>
ขาขากลับไปโอเคหน่อย
ก็คือ เราไม่ไม่ไม่ชินกับการนั่งเครื่องนานๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแรกๆเราก็ไม่ไม่ชินกับเวลาเราเลยไม่หลับเราก็เลยนั่งไปแต่พอขากลับเนี่ยเรา
ใช่ครับ แก่แล้ว
เราก็เลยต้องนอนนอนเลยปรับเบาะเป็นเป็นแนวราบแล้วนอนแต่ว่า ลืมไปพอไอ้ไอ้ flight attendant เขามาเช็คว่าเอ่อจะให้ wake up ตอนกี่โมงจะตื่นมารับ breakfast ตอนกี่โมง แล้วมันมันถึงไทยประมาณสิบโมงใช่ไหมฮะแล้วก็โอเคก็เผื่อเวลาไว้สักสองชั่วโมงแล้วกันปลุกตอนแปดโมง แต่ที่เราบอกเขาแปดโมงอ่ะคือแปดโมงไทยแต่เราลืมนึกไปว่า มันคือประมาณตีหนึ่งตีสองของที่เวลาที่เราเคยนอนเนอะไหม <laughs> ก็เหมือนนอนได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเขาก็ปลุกขึ้นมาเอ้าทำไมเหมือนเพิ่งได้นอนไปเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็เลย ก็เลยมีความมึนๆเรื่องเวลาหน่อยกลับมาเนี่ยยังหลงเอ๊ะมันวันที่อะไรแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อยู่ที่นี่สบายดีนะครับผม สบายดีนะ คิดถึงเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าฝนตกนี่ฮะใช่ไหมช่วงที่ช่วงที่ผมอยู่ที่โน่น
ฝนตกนะ อ๋อในวันที่ฝนพรำนะฮะ อะไรอะไรนะฮะ นึกถึงตลอดฮะนึกถึงตลอดคิดถึงตลอดนะ คิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคน
นี่เมื่อวานเมื่อวานยังยังบอกอยู่เลยนะก่อนก่อนก่อนนอนเนาะช่วงเย็นเย็นค่ำๆก็บอกว่าเฮ้ยพี่ อมแบบ คิดถึงบรรยากาศที่นู่นอยู่เลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ยังยังไม่ move on อะไรอย่างเงี้ยยังแบบใช่ไหม ถ้าเราเอ้ยอมคิดถึง บรรยากาศสถานที่อะไรเงี้ยเหมือนเขาตื่นมาเหมือนเขาก็พยายามมองนู่นมองนี่เวลาไปไหนมาไหนเวลาผมหยิบโทรศัพท์จะมาถ่ายรูปก็ยังบอกเลยว่าเฮ้ยพี่ เอาโทรศัพท์เก็บไว้ก่อน เสพให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเออมันมันเขาบอกว่าเขาอาจจะบอกว่า ภาพที่ถ่ายมามันไม่สวยเท่ากับตาเรามองอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยต้องอ่ะโอเค บางวันก็จะแทบจะมีรูปน้อยก็ก็ก็ใช่แหละครับแต่ก็มีพยายามจะ snap snap เอาไว้ลงให้แฟนๆดูบ้างแต่ไม่ได้มีรูปเยอะมากยอมรับเลยฮะทริปนี้ว่าเป็นทริปที่ พยายามจะเสพบรรยากาศให้ได้เต็มที่
ครับ ใช่ อีอีอะไรนะครับ ร้านชา
อ๋อ
อ๋อ
ราชานม
แซวแซวเห็นเห็นหนุ่มไม่ได้เลย เออ
แรงมากแม่
หยอกหยอก เขาเขาเป็นคนฮ่องกงนะฮะฮ่องกงแล้วแบบว่า ก็สั่งแล้วแบบ หล่อจริงใช่ไหม อ๋อเขาเขาหล่ออยู่แล้ว
แล้ว รู้รู้ได้ไงว่าเขาคนฮ่องกง
ก็มันก็บอกอยู่ฟอร์มฮ่องกง
อ๋อโอเค
อ่า อ่าก็แบบแซวแล้วเขาก็แบบบอกเข้าไปว่าพี่โสดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้โห <laughs> ผมไม่บอกเลยครับ เดี๋ยวเราจะ เพื่อนเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้เพื่อนเดี๋ยวแบบว่า
เดี๋ยวไม่มีเพื่อนกลับไงเพราะกลัวพี่จะอยู่โน่น
เปิดร้านอาหารไทยอยู่นู่นแล้วนะฮะ
เป็นร้านขายส้มตำน่าจะดีนะ
ตำส้มตำอร่อยนะฮะ นั่นแหละฮะ
ครับผมโดยรวมก็ประมาณนี้ฮะบรรยากาศก็ สนุกสนานสวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับชิลดีแต่ก็เหนื่อยนิดหน่อยก็เป็นธรรมดาของวันทำงานครับผม ก็กลับมาละเตรียมตัวที่จะลุยงานต่อแล้วครับมาถึงที่นี่ก็
ครับ
เดี๋ยวก็จะต้องมีเอ่อ ละครที่จะต้องถ่ายเนาะ ไอ้รับผิดชอบ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
นคร
ชาละวัน
ชลวันศึก
ให้จบก็ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาเกินครึ่งเรื่องแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะผมแล้วก็มี ที่ หกศูนย์เก้าก็เหลืออีกแค่คิวเดียว
เรื่องเดียว
ก็จะปิดกล้องแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีของช่องที่จ่อคิวรอรอปิดรอหกศูนย์เก้าปิดปุ๊บช่องก็จะเริ่มใช้คิวเรื่อง
วิญญาณแพทย์สยาม
วิญญาณแพทย์สวาอ่าอันนี้ก็จะเป็น <laughs> อินชเวเออเจ้าน้อยอินชเวอันนี้ก็เออ
เจ้าน้อย
ใช่ครับผม
อินชเล
<laughs> อ่ะ ก็เรื่องเรื่องนี้ก็เป็นเป็นเป็นฟอร์มยักษ์ของช่องอีกเรื่องหนึ่งที่
เด
character ก็ก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นพระเอกอีกเรื่องหนึ่ง
ผี
เออครับผม
ผีกะนะครับผมผีกะ
เรื่องผี
ผีน่ากลัวมากฮะ
แล้วก็ จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่รอรอลายเซ็นจากผู้ใหญ่นิดนึงครับผมเรื่องเอ่อเชือกป่าน ครับผมแต่ว่าเชือกป่านนี่มันไม่ได้ใช้คิวเยอะอะไรอยู่แล้วนะฮะใช้คิวดินพามเต็มที่ก็คงใช้ถ่ายแค่สี่ห้าวันโดยประมาณนั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นรับเชิญนะฮะทั้งทั้งดีนพามเนาะ
เดี๋ยวจะ
ก็ เดี๋ยวแค่ว่าแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปไปพูดไปโพสอะไรเยอะก็แค่ว่าเดี๋ยวรอ process ให้มันจบก่อนอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรก็ก็ชี้แจงไปว่าเราเราเป็นเป็นเป็นเรื่องที่เราอยากจะรับอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าคิวอาจจะจะให้ concentrate กับช่องไปนิดนึงให้เกียรติต้นสังกัดไว้แล้วก็เดี๋ยวมีบ้างวันไหนก็จะไปโผล่แต่จริงๆมันใช้คิวไม่เยอะครับผมทั้งน้องๆทั้งดีนทั้งพามมีคิวแค่สี่ห้าวันอะไรเงี้ยครับผม โดยรวมๆก็เขาก็รอมาประมาณ ประมาณเป็นปีกว่าได้เหมือนกันนะผมรอบทรออะไรเสร็จเรียบร้อยอะไรเงี้ยณวันนี้เขาก็บอกว่าเสร็จเรียบร้อยละ เราก็ณวันที่คุยวันแรกอ่ะเราก็ยังไม่สามารถที่จะส่งอะไรเข้าไปให้ช่องได้เพราะมันต้องรอทุกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรก็เพิ่งส่งไปไม่นานนี้ ก็ คาดว่ารออีกไม่นานก็น่าจะเซ็นอนุมัติกลับมาละครับผม ก็โดยรวมๆตอนนี้ก็ก็แน่นๆเนืองอยู่ตั้งใจเอาไว้ว่าพยายามอยากจะรับให้น้อยแต่ว่า มันไม่น้อยสักทีเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทยอยค่อยๆค่อยๆค่อยๆได้หมดไปก็น่าจะเบาๆลงประมาณช่วงปลายปีครับผม ก็น่าจะเริ่มมีเวลาพักผ่อนนะฮะแต่ว่าก็เขายังสนุกอยู่ก็ไปเรื่อยๆกับสิ่งที่เขาสนุกในการทำครับผม
ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับผมได้ไปเจอ เอ่อนักแสดงแบบว่าแต่ละคนที่แบบว่า ว่าจะเป็นแบบ รุ่นรุ่นใหญ่ด้วยรุ่นเล็กรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแบบสนุกสนานในการแบบได้ไปทำงานทุกวันแล้วก็มี พี่ๆทุกทุกคนอย่างเงี้ยคอยแบบว่า support อะไรเงี้ยผมก็ฝากฝากด้วยนะฝากด้วย ทุกๆผลงานเลย เราจะได้มาเจอกันตลอดตลอดนี้นะครับ
ครับผมนะหมดเวลาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ เอาเอา
อ่ะโอเค ได้อ่ะมายังฮะ ได้ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมาถ่ายรูปด้วยหน่อย
นี่ครับนี่ครับ ยังนะยังไม่ได้เจอกันเลยน่าพรุ่งนี้ได้เจอ
อ๋อใช่ใช่ใช่พรุ่งนี้มีไลฟ์นี่ใช่ไหมฮะ ฝากติดตามกันในไลฟ์นะครับผม
เราใช้ คิดถึงคิดถึง นะ ไม้ถูพื้นอะไรอะไรไม้ถูพื้น <laughs> คิดถึง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามว่าพรุ่งนี้อะถามว่า คิดถึงคิดถึงคิดถึง ใช่ฮะ
<laughs> อันนี้มันบาริสต้านี่หว่า
ไม่ที่ที่ร้านเนี่ยที่ร้าน
อันนี้มันนักพายนี่นา ไหนพายยังไม่มาเลยเนี่ยแต่พายนั่งอยู่นี่เต็มไปหมดเลยอ่ะนักพาย
พายเรือพายเรือ
<laughs> อ่ะแล้ว Love at Night เราเป็นไงบ้างตอนเนี้ย อุใครแอบดู อี พี เจ็ดไปแล้วบ้าง อ๋อ ครั้งที่วันที่ก่อนนี่คือ อี พี ห้า แต่ว่าแอบดู อี พี หก มีใครไม่แอบดูบ้าง ห้าทุ่มก็แล้วอะไรก็แล้วเนาะ ก็ไม่ได้มีเวลาอะไรมากั้นได้เลย ห้าทุ่มปุ๊บตั้งตารอเลยอ่ะมานั่งรอก่อนดิอ่ะมาเมาส์กับเพื่อนๆหน่อยดิ พาย
ฮัลโหล
เออ